สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็มาต่อคลิปที่ 2 เนาะ นี่ วันนี้ผู้จัดการเขาก็ให้มาตัดหญ้าบ้านพร้อมขายเนาะ แต่พ่อใหญ่ปรากฏอาจจะลืม พู้นไปจอดอยู่ทางนั้น นี่ เพ่มา เพ่มา เพ่ โอ้ย เพ่หลังนี่ โอ้ นี่เห็นไหมทุกคน พ่อใหญ่ปรากฏลืมแล้ว จะไปตัดบ้านที่ขายแล้วเนาะ ส่วนหลายบ้านที่ขายแล้วต้องรอแบบลูกบ้านเขาบอก เฮาถึงจะตัดได้ ถ้าลูกบ้านเขาบ่บอก ตัดบ่ได้เด็ดขาด แม้แต่เฮาจะหวังดีก็ช่างเนาะ เพราะว่ามันเป็นการบุกรุกบ้านเขาเด้ พ่อใหญ่ปรากฏมาใหม่เนาะ ก็ยังบ่เข้าใจปานใดดอก บางทีคิดว่าตัดไปเขาบ่ฮ้าย บางครั้งเขาก็บ่ได้ว่าเฮาแหละ ว่าเฮาหวังดี มันถือว่าเป็นการบุกรุก นี่มื้อนี้เฮาก็สิพากันตัดหญ้า ส่วนต้นมะละกอเฮาก็จะถิ่มข้างๆ นี่แหละเนาะ เฮ้ย ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ โอ้ อารมณ์ดีจังเลยเนาะ นี่ จุดที่เราจะถิ่มมะละกอเนาะ ต้นมะละกอก็อยู่จุดนี้แหละ มา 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 พ่อใหญ่ปรากฏยังบ่มาอยู่ เดี๋ยวเอากิ่งไม้ลงก่อนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาต่อให้อีกเด้อ นี่ นี่ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ต้นมะละกอเฮาก็เอาลงถิ่มหมดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็รอแต่พ่อใหญ่เพิ่นสิมาตัดหญ้าให้กวาด บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านอันพร้อมขายพ่อแม่พี่น้อง แบบขายบ่ทันได้เนาะ ขายบ่ทันได้นี่ ยังสิเก็บงานอยู่หลายอย่างแฮงเลยนี่ ขายบ่ทันได้ ขายได้เมื่อใดก็คือว่าตัดบ่ได้เลยเนาะ รอถ้าลูกบ้านสั่งอย่างเดียว โอเค มาแล้ว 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 เป็นจั่งใด เริ่มบ่ 212 มันบ่ เกือบแล้ว เกือบไปตัดบ้านที่เขาบ่ทันส่งมอบนะ เกือบเลยเพิ่น เอาลุย
เอาพี่เนี่ย
ไปสอง ไม่ได้ดอก เดี๋ยว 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 เอาเฮ็ด บ่ เสร็จแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวเฮาก็สิกวาดอีกรอบหนึ่งเนาะ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮาก็มากวาดบัดนี้ พออยู่ พออยู่ พอเบิ่งอยู่บัดนี้ตัดแล้ว ตัดแล้วก็มาเบิ่ง พอเบิ่งตัดแล้วก็ได้ พอเบิ่งอยู่
แคมทาง
ตอนนี้ก็กวาดเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่หน้าตา หน้าตาหลังจากกวาดเสร็จ นี่ ดูดีอยู่ ดูดีอยู่ พอเบิ่ง พอเบิ่ง มันๆ มันๆ เฮงๆ เด้อ บ้านหลังนี้เด้อ ให้ลูกบ้านลูกค้าเข้ามาเบิ่งในวันนี้เลยเนาะ ให้ลูกบ้านซื้อในวันนี้เลย มันๆ เฮงๆ เพราะว่าหลายปีแล้วมั้ง ได้แล้วมั้งปีหนึ่งนี่ เจ้าอื่นหมู่ซื้อไปเลยนี่ หมู่ซื้อจนเลยไปฮอดพุ้นเลย ข้ามหลังนี่ เอา ให้มันๆ เฮงๆ เด้อ มาตัดหญ้าให้เลยเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง ปกปักรักษาเนาะ ให้ซื้อได้ขายหมาน ผู้ข้อยก็สิได้มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกเนาะ ถ้าขายบ้านได้ดีเนาะ
เขาก็เพิ่มบ่
เอา เขาก็เพิ่มให้เถ้าแก่เฮาแหละ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า งานของเฮาก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวไปต่ออีก กวาดใบไม้